เออตรงไฟอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังบ้าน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 
หลังบ้านหลังบ้านนั้นอ่ะ
ตาย
หายปะ
เริ่มรู้ปะ
เนี่ยเจอละเจอละ ตาย
สวย
เกิดกลาง
แล้ว
มาที่มาที่
ไอ้ บันไดมาบันไดมานี่ไงกูว่าแล้วบันไดมา
ตายหมดหมดหมดตายแล้วได้ตายแล้วได้ ได้ตัวหนึ่งนะ
ตายหมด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 หมดหมดหมด
สวย
สองอยู่ทางได้ยินเสียงง้างระเบิดอยู่
ล็อกอยู่
เอากูดีละ
อุ้ย
ตาย
ตายเก็บลูกบอล
สวย
สวย
ก่อนนะ ข้างหลังข้างหลังเออลูกบอลได้พอดี
กูสวยจังวะ
เฮ้ยมีอีกลูกมีตัว
เดี๋ยวครับนะ
ต้นไม้ ตาย
สวย
อีกตัวนึงเจ็บมากอีกตัวนึงเจ็บมาก
ตายสอง ไอเนี่ยคานอยู่เลย หาไม่เจออีกตัวหนึ่งหาไม่เจอ เอ้ยเอ้ยเขามาเขามาเป็นผู้ใส่เต็มเลยเพชร
แล้วคุณได้ยินเสียงคนเดินวะ ตายแล้ว
อีกตัวอีกตัวอีกตัวเพชร
ตายแล้วตายแล้ว
มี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 ตัวเต็มมันมีตัวเต็มใส่ก่อห้าก่อห้าลายลายเสือที่เป็นตัวนี่ไง
เอาคุณเห็นแล้ว
ยิงขาวอยู่เพชร
เห็นแล้วเห็นแล้วลงลงลงใช้
ลบ มันล้มมันล้มมันตายเพชรมันตายแล้วมันตายกลางอากาศเพชรเหลือตัวนึงเหลือไอ้ตัวบนบนไอ้นั่นบนบน
ไอ้เหี้ยนี่เหมือนจะตัวใหญ่กว่าพวกเราอีก
บนหัวบนหัว
ใช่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 
โอ้
ข้างหลัง
ตาย
ตาย
โอ้พี่
มันมันโผล่มาข้างหลังได้ยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยห้องน้ำช่วยห้องน้ำไง ล้มไม่เฉยล้มไม่เฉยล้มไม่เฉยแค่ล้มแค่ล้มแค่ล้ม
กูเจอละกูเจอ ตาย
สวย
กูพา
กูกูไอ้มดกำลัง
กลางถนนมีกลางถนนก็มีกลางถนนมีขึ้นด้านหน้าเราก็มีพี่นะ
เอากูเจอละ ตายหนึ่ง
สวย
กูชิดแล้วมดกูชิดให้กูชิดให้
ผมเหนื่อยผมเหนื่อยผมเหนื่อย
กูชิดให้ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ก่อนถ้าเหนื่อยก็ล็อกไว้ มันยกปืนนี่ไงเจอละกอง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  ตาย
สวย โอ้ยพี่ยังเห็นผม